สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก1คู่เย็นวันศุกร์นะครับ นครราชสีมามาสด้า FC เล่นในบ้านที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาดวลกับสุโขทัย FC ครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณประวินสุทธสุวโรจน์ครับและผมอจงสีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับเป็นฝั่งสุโขทัยชุดเขียวบุกจากขวาไปซ้ายฝ่ายเขียวเริ่มเล่นก่อนนะครับ
เกรกเล่นกับเดวิสันแล้วจะชิงกลับมาลูกนี้ speed ของเกรกเร็วกว่าและซัดลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห มีโอกาสได้โต้ขึ้นมาชุดนี้นี่เกือบนำเลยนะ
บาโจ้ออกจากความเร็ว ยังได้ครับบาโจ้ คลองบอลแล้วล็อกเป็นซ้ายเปิดด้วยซ้ายเป็นเสาสองไม่ถึงมาถึงสนุกได้แล้วมาเขาเร็วเสียจัดทอง 1-0 ที่สุโขทัยขึ้นนำเลยครับโอ้โห
บอลมาเป็นใจให้กับสีโรจน์พอดีนะครับ แล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไปไม่พลาดแล้วจากเกมเริ่มมาได้4นาทีเศษๆนะครับ นี่ก็มาปลดล็อกได้ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากสีโรจน์นะครับที่ขึ้นเกมมาทางซ้ายครับไหลต่อมาให้กับจอห์นบาร์โจซึ่งวิ่งเลี้ยงลายมาไม่ล้ำนะครับดึงจังหวะรอให้เพื่อนเติมในกรอบนะครับเข้าไปอยู่ในกรอบใน3คนจริงๆผู้เล่นของนครราชสีมาอยู่ในกรอบกันเยอะมากแต่ว่าสกัดกันไม่ขาดนะครับบอลมาตกโดนฟอร์ซานารีแล้วกระดอนมาเข้าทางของสีโรจน์พอดีนะครับ เนี่ยบอลตกพอดีแล้วก็วิ่งมายิงสวนตัวของธนชัยหนูราชเข้าไปนะครับ โอ้ยิงไม่ได้มา16เกมติด <laughs> สำหรับสีโรจน์ แล้วก็ถือว่าเป็นการยิง
ยาวมาโดนดักไว้ได้ดูว่าจังหวะสองลงพื้นฉกของทางเลอสารฉกได้ดีครับไหลขึ้นขวามาสิข้างในไปรอพร้อมแล้วครับ แทงมาให้บาโจ้ครับบาโจ้มี2เป้าเลือกเป้ามาที่มาซุยโอ้โห 2-0 เฉียบขาดมากที่สุโขทัยเขาทำจังหวะนี้ครับโอ้โห
ขึ้นเกมมาทางขวาแล้วก็มาซีเด็ด tap in เข้าไปได้อย่างเฉียบขาดเลยครับจากทางขวานะครับที่โอ้แต่ต้อง ดูการตีเส้นกันดีๆถึงว่าตำแหน่งของจอห์นบาโจเนี่ยเหลื่อมหรือเปล่านะครับ คือมัตสึอิเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับต้องไปวัดกันตรงตำแหน่งของ บาโจนั่นแหละครับ โอ้แต่เปิดมาให้ตรงจุดนัดพบเสาแรก
แง่ประตูที่จะกลับคืนสู่เกมได้แค่ไหนครับด้วยเท้าซ้าย ยิงฉลับแล้วเปลี่ยนทางโอ้โหเป็นว่าได้ครับถ้าไม่ล้ำหน้านี่ตีไข่แต่ได้ของทางฝั่ง โคราชอาจจะดูฟุกๆอะไรต่างแต่ว่าก็เป็นประตูแล้วครับถ้าไม่ล้ำหน้า
จริงดูแล้วยิง
โอ้ไม่ล้ำ
ฉลับแล้วโอ้บอลเป็นฉลับผู้เล่นของสุโขทัยครับ แล้วก็เหมือนจะไม่โดนใครต่อด้วยโดนเลอสันนะครับ แล้วเหมือนพยายามจะตวัดเปลี่ยนทางโดยณัฐพงศ์
โดนณัฐพงศ์
แต่ดูว่าโดนหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้ครับ
เนี่ย ช่องของทางมาซุยเปิดมาบัตโจมาซุยมีตัว2เป็นซิโร่ชัดทองติดเซฟตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โหกลายเป็นว่าสุวิทย์มาเคลียร์ได้แค่บอลทุ่มของสุโขทัยครับยังไม่ 3-1
ได้ลุ้นประตูครับเนี่ยบอลที่เปิดเลยมาถึงซีโร่ได้ตามมาเก็บตกและซัดด้วยขวาแต่ว่าธนชัยยังยืนตำแหน่งได้ดี
โดนดักได้เดวิสันเท่าเกโคลาส่งต่อ เดนนิสรับตรงนี้แต่บอลเข้าทางเลอสันย้อนมาใหม่ย้อนมาอย่างนี้บัตโจเอาลงพื้นได้แล้วล็อกเป็นขวาได้ซัดละครับแล้วโอ้โหมาเตอุสเปลี่ยนทางไม่ทันครับยังแค่ 2-1
โอ้โหดูจังหวะดึงหลอกของบาโจ้ครับแล้วตวัดเข้ามาด้านใน
เป็นเดวิสันครับซัดก็เข้าซองของกิติพันธ์จบครึ่งแรกเลยครับ
ก็เป็นผู้มาเยือนอย่างสุโขทัยที่บุกมานำนครราชสีมาอยู่ 2-1 นะครับ
ไหลมา เดนิสมูริโล เดนิสคืนมาที่ลีมาแล้วครับ ลีมาเห็นขยับ ชั่งน้ำหนักมาให้กับทางเกรกคูล่าแล้วก็ตีเสมอได้ครับ 2-2 ที่โคราชกลับคืนสู่เกม
ไม่มีธงนะครับจังหวะที่ได้เติมขึ้นมาของนครราชสีมาแล้วก็ตีเสมอ ได้ตั้งแต่ในช่วง 5 นาทีแรกของครึ่งหลังนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจากบอลที่ดูดูลีมาเนี่ยตักเข้ามาถึงในกรอบครับ พักหนึ่งจังหวะแล้ววอลเล่เลยบอลข้ามเส้นไปก่อนแล้วนะครับ โอ้โห บอลมันปลิ้นจากกิติพันธ์มาครับแล้วก็ หยุดลูกนี้ไว้ไม่อยู่นะครับ ลงมาแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้เลยดูดูลีมาส่วน เบรกลูกนี้นี่ก็ซัดเข้าไปได้
สีโรดโยกแล้วตักหาบัตโจถึงด้วยบัตโจลงพื้นได้หาครับพลิกได้หาจังหวะชิปหลอกนิ่มๆแต่โอ้โหธนชัย ยอดเยี่ยมครับว่าเกือบจะ ขึ้นนำอีกครั้งของสุโขทัย
ลูกนี้นี่กะยิงเอาเหนือเลยนะครับสำหรับบาโจ้เนี่ยดึงจังหวะแล้วก็พยายามจะหยอดให้มันเสียบคานนะโอ้แต่ว่าธนชัยเนี่ย
ตัวสองต้องเก็บไกลหน่อยครับอนุรักษ์ให้มาที่เกล็กโอ้โหมันรามีตัวหนึ่งเป็นณัฐวุฒิได้ปั่นก็รัวซ้ำลีมาซ้ำเน้นๆยังไม่ได้ครับโอ้โหแต่ธงขึ้นมาล้ำหน้าว่ากิติพันธ์บอกว่าจะให้ธนชัยโชว์คนเดียวได้อย่างไรครับ
ดูครับจากจังหวะยิงไกลแต่ว่าตำแหน่งของดูดูลีมาก็ล้ำชัดเจนนะครับแต่ก็ต้องชมปฏิกิริยานะครับที่ยังตามไปสกัดได้2จังหวะซ้อนๆ
ได้เปิดมาเสาแรกโดนดักขึ้นไปมาแล้ว ณัฐพงษ์ให้ณัฐวุฒิใหม่บรรจงเที่ยวนี้ย้อยมาหาเดนิสมูริโลบอลเลยมาที่เกล็กคูล่าหาจังหวะปั่นโค้ง มันโดนไปหน่อยครับ ยังแซงไม่ได้
โอ้ดูครับจากบอลครอสมาแล้วจังหวะบอลมันตกเลยมาถึงเกรกนะครับแต่งแล้วเข้าเหลี่ยมขวาพอ
มาข้างในรอแล้ว ลีมามอง บรรจงมหาเดนนิสได้โค้งลงพื้นลูกนี้แล้วก็โอ้โหโดนเสาตัวสองแก้ก็ติดบล็อกโอ้โหยังแซงไม่ได้
ดูโอกาสก่อนหน้านี้ของนครราชสีมาครับดูดูลิมาเปิดมาให้กับเดนนิสครับหมดสิทธิ์เซฟไปแล้วนะกิติพันธ์บอลไปชนเสาและเกรฟพยายามจะตามมาซ้ำนี่ไปติดกิติพันธ์นะครับ โอ้โหมันฉีกมากไป
เปิดย้อยมาที่เสาแรกโค้งมาได้ แล้วก็จบเกมว่าคู่นี้โอ้โหสู้สนุกเฉือนกันไม่ลงแล้วครับ
โอ้ก็จบไปด้วยผลเสมอ2-2นะครับ